เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเลยครับ คือ คลิปที่แล้ว จำกันได้ไหมเอ่ย ผมมากับกุญแจหนึ่งดอกที่ ไม่ทราบว่ามันอยู่ที่แห่งใดนะครับ ตอนนี้ผม รู้เลยครับ ตรงนี้นี่เอง <laughs> ต้องพึ่งคุณผู้ชมจริงๆนะครับ นี่ไงดอกนี้เนี่ย ผมรู้เลยครับว่าเปิดตรงไหน คือ บอกเลยว่าเกมนี้ผมมา3ดอกครับ เกมนี้ผมจะได้อะไร กลับไปบ้าง ไหน ดูซิรีบไปนะครับ รีบไปเลยรีบไปเลย ก่อนที่จะ มีใคร มาขโมยไปแล้ว ปีนได้เปล่าเฮ้ยเบี้ยเฮ้ย ไม่ได้วะ เรา นึกว่า มีคนเกิดอยู่ใกล้ๆแต่ก็นั่นไง ยังไม่ขาดคำเลยครับ อันนี้น่าจะเสียงบอทป่ะ บอทยิงกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเลย โอ้โห เหนื่อยครับ เฮ้ย เหนื่อยอย่าเพิ่งใจเย็นครับ ปวดขา เดี๋ยวขอนั่งให้หายเหนื่อยก่อนสักครู่ เสียงปืนเงียบไปแล้วครับ เอ้ย นี่จำได้ว่ามีกล่องใช่ไหม ใช่เปล่า เอ๊ะนี่ไง เปิดเลยครับ ไหนมาลุ้นสิว่าเราจะได้อะไร ได้ปืนพกว่ะ ได้อยู่ <laughs> อุ้ย มีเสียงว่ะครับ อันนี้เสียงของ อะไรปอกเก็บเสียงป่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ อันนี้ รวยแน่นอนนะครับ โอ้ อันนี้น่าจะเสียงบอทนะครับ อย่าเพิ่ง ตัดสินว่าเป็นคนเนี่ย เพราะว่าบอทเกมนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะคล้ายกับมนุษย์มนาเหลือเกิน โอ๊ย แล้วจะไปยังไงเนี่ย อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น นี่ บ้านข้างๆเรานี่เอง แต่ก่อนไปครับ ขอเปิดเนี่ย เอ้า แล้วจะมีประตู เสียงคนวะครับ เสียงคนวะครับ ไม่น่าใช่บอทยิงกันแล้วครับ เสียงคนนี่แหละ ไอ้นั่นคนนะ ตายแล้ว เงียบเลยครับ เฮ้ยกำลังไปเก็บศพไอ้นี่สี่คนไอ้นี่คนแน่ ไอ้นี่คนแน่เราไม่ยุ่งครับ เดี๋ยวขอไป เปิดบ้าน มาเปิดบ้านสามหลัง กับสาวสามสหายนะครับเนี่ย นี่ไง มีคนดูบอกว่า มันอยู่ใกล้ๆกับที่ผมถอนกำลังเอา นี่ใช่ป่ะใช่นะครับ นี่เฮ้ย มีเสียงว่ะ มีเสียงว่ะครับมีเสียงคนนะครับ ประตูจะเปิดฝั่งนี้ เสียงอยู่ไกลป่ะ เหมือนจะเป็นเสียงยิงปืนอยู่ไกลๆเปล่า ไม่น่าอยู่ใกล้มั้ง ตกใจนะครับนึกว่าจะวิ่งมาไม่ได้นะ ขอเปิดครับขอค้นครับขอค้นเสื้อ โอ้โหในเสื้อมีแต่อาหาร สงสัย กลัวไม่อิ่ม นี่ครับของแรจะอยู่ใน ชุดจัมป์สูท มันจะแรแค่ไหนนี่ไง บอกแล้ว มาที่ใดก็คุ้มนะครับ ส่วนมากเนี่ยกุญแจจะ drop กับชุดสีฟ้าๆนี่ใช่ไหม เดี๋ยวขอเปิดครับ เฮีย เฮือปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ นี่ มาเสียเวลามาเอาแค่ไอ้นี้นี่นะ เสียง ทำไมมันช่างใกล้จังเลย มันเป็นเสียงปืนหรือเสียงเดินวะทุกคน แถบแดงๆเนี่ยอย่ามาห้าวนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมี AK ที่ค่อนข้างจะดีด <laughs> โอ้โห เจอถังน้ำมันนะครับ สงสัยยิงกันอยู่ ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป แจมเอาทีหลัง <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรเลยสุดยอดแต่ว่า มันก็คุ้มเกิน กว่าที่จะ คุ้มเกินกว่าที่จะมา อะไรล่ะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าเราได้กุญแจดอก 50,000 มานะครับ บอกเลยว่า อิ่มแน่นอน เดี๋ยวเสร็จนี่จะไปโมเตลต่อนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นกุญแจเซฟที่อยู่บนโมเตลหรือเปล่า โมเตลออกเสียงถูกเปล่าวะ โอ้โห สุดยอด นี่มัน สุดยอดมาก โอ้ my god โอ้ my god บอกเลยเกมนี้อิ่มว่ะ อิ่มของจริง อิ่มที่เรียกว่า อิ่มที่แปลว่าจุกนะครับ อยากแบบว่า เดินแบบโซซัสโซเซกลับบ้าน ให้เมียเห็นแล้วก็ว้าย ตรงโน้นมี airdrop นะครับ แต่ว่าถ้าจะเก็บเนี่ยต้อง ระวังนิดนึง เพราะว่าน่าจะมีคนอยู่ที่โมเตลนะครับ เปิดสิ ขอแอบนิดนึง เจอกับ กระเป๋าอ่ะ เราหยิบเลย ไปครับ ไปเลย ไปเลย ขออนุญาตแจมครับผม มาครับ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว รอผมอยู่หรือเปล่า เฮ้ รอผมหรือเปล่า รอผมอยู่หรือเปล่า ผมมาเลยครับ อ้าว ผม เฮ้ย กี่คน กี่คน โอ้โห เยอะจัด เยอะจัด บอกเลย บอกเลยเกมนี้ อุ๊ย อุ๊ย ผมว่าไม่ค่อยจะ ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับ ขอ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย บอท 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 อุ้ย นั่นไง นั่นไง เสียงปืนพกนี่เสียงคนแน่นอน เฮ้ย ได้ยินเสียงเอือก โผล่มา โผล่มาครับ โผล่ครับ โผล่ไหมครับ อยู่ไหน อย่านะครับ อย่านะครับ สวัสดีครับ อุ๊ยกระสุนหมดว่ะเฮ้ยมันยิงทีละเม็ดว่ะตายแล้ว ชิบหายเลยครับ ชิปเลยครับ ขออนุญาตวิ่งเลย อุ้ย ไปเลยครับไปเลยโอ้โห จะเฮ้อ บอกเลยว่าเกมนี้ ห้ามตายเด็ดขาดเลย เพราะว่าของที่อยู่ในตัวเราค่อนข้างที่จะมี โอ้ยมีค่านะครับ โอ้โหพูดแบบลังเลแบบนี้แสดงว่าไม่มีค่าว่ะ ระแวงว่ะระแวงไอ้เมื่อกี้อ่ะ อย่านะครับ ผมแค่สะกิดนะครับเฮ้ย ใช่ตรงนี้จะมีกล่อง เจอกับ ปืนอะไรนี้ ก็มีอยู่แล้วไง ฮือเอามาอะไรนักหนา โอ้ เฮ้ยนี่ไงไอเดิมไอเดิมไอเดิมอ่าฮะ โอ้โห บอกแล้วไม่รอดจากมือพี่นะครับ มันยิงกับใครวะ ยิงกับบอทป่ะ ยิงกับบอทหรือเปล่า ยิงกับบอทหรือคน อยู่ไหน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนโผล่ออกมาโผล่ออกมาโผล่โผล่สิโผล่อะไร เฮ้ย ยิงอะไรวะไม่กล้าไปเก็บศพนะเนี่ย โอ้ เสียงอะไรแต๊ดๆบอกเลยว่า เนียน ยิงกับอะไรวะ เดี๋ยวขอเช็ค อ่ะฮะ เนียนครับขออนุญาตเนียน อันนี้ ผมว่าเราเก็บปืนไกลไว้สักกระบอกก็ดีนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีกระสุนให้เราอะ เสียวสันหลังว่ะทุกคน มันจะมีใครมาแบบว่า เล็งหัวเราแล้วก็ปุ๊ ไม่วะ ไม่หรอกเนาะ ขอใช้ขอกินปลากระป๋องสักครู่นะครับโอ้โหนอนกินซะด้วย ระวังเป็นจระเข้นะครับ เราอยู่ที่ พื้นที่ขนส่งพื้นที่ขนส่งเนี่ย เราเดินมาไกลแล้วอ่ะ รู้สึกว่าพื้นที่ขนส่งนี่จะ มีอยู่ใช่ป่ะ นี่ไง พื้นที่ขนส่งว่าโอ้โหเราวิ่งมาสไกลเชียว กลับไปปะ แต่มันก็ใกล้กว่าโมเตลนะ เดี๋ยวขอกลับไปแวะฟาร์มก่อนระหว่างทางนี้ก็ ขอร้องอย่าได้มีใคร มาขโมยหัวเราออกจากบ่าเรานะครับ ไปเลยครับ ไปสู่ความรวย ความร่ำรวยกำลังรอเราอยู่ตรงหน้านะครับ เฮ้ย มีคนสองคนกำลังปะทะกันวะครับ มีหรือที่ข้าจะไม่ไปแจมเนี่ยนี่ไงนี่ไง เจ้า รอดจากการ รอดจากการรบว่ะ โอ้โห เจอครับ กล่องอาวุธใหญ่ว่ะเจออะไร โอ้กระเป๋าเราก็จะเต็มแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงคนแน่ เสียงคนแน่นอน เสียงคนแน่นอนครับบอกเลยจังหวะนี้ ได้ยินเสียงระเบิดแฟลช โอ้โห อือหือของอุ๊ยอุ๊ย มีเสียงเดินวะครับ มีเสียงเดินวะครับ ยังไง มีเสียงเดินวะ มีเสียงเดินครับ เสียงเดินครับ อยู่ตรงไหน เฮ้ย มีหน้าต่างวะ มีหน้าต่างครับ เจ๊นั่นไงเฮ้อเรามีสไนพอดีครับ จ๊ะเอจ๊ะอยู่ตรงไหนเอ่ยกำลังเก็บ airdrop อยู่หรือจ๊ะ โอ้ไม่เห็นเลยว่ะ บอกเลยว่า จะไม่ให้หนีไปไหนแน่นอน หรือว่าหนีไปแล้ววะ ไอ้ระเบิดเราปาไปได้ป่ะ โอ้ อดเลยครับ อดเลยแต่ไม่เป็นไร เราค่อนข้างที่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเตรียมพร้อมก่อน เราจะมาตรงบ้านพักก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออันนี้เสียงเท้าเรานะครับ เอ้ยมันไปแล้วจริงเหรอ น่าจะไปแล้วครับ โอ้โหใครมันจะไปฟาร์มนานขนาดนั้น เราก็ไปฟาร์มแล้วนะครับเปิดไปเจอกระเป๋าอันเดียว บอกเลยว่าไม่คุ้ม <laughs> ไปครับสู่ความรุ่งโรจน์ บอกเลยว่าจะเปิดให้ครบทุกประตู เฮ้ คิดว่าไม่เห็นหรอ วิ่งวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่เลย โดนไม้หือ อุ๊ย เป็นไงนัดเดียวตายเลยครับโอ้โหกระสุนอะไรวะ อุ๊ยไม่กล้าไปแล้วอ่ะกลัวมีคนดักนะครับเพราะว่าเรายิง งั้น เราไปโมเตลกันครับ ขออนุญาตเปิดเซฟนะครับ จะใครก็ช่าง ที่ไม่ใช่ผมนะครับห้ามมา วิ่งเล่นกลางถนนแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะโดนชนสูงนะครับกระสุนชนหน้า เดี๋ยวขอนอนเพื่อที่จะ ฟื้นกำลังขา โอ้ของเราโคตรหนักนะครับวิ่งแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วปวดขาแล้วครับแบบนี้ต้องยาหม่องเข้าแล้วว่ะ มีแมลงหวี่แมลงวันนะครับ บอกเลยเกมนี้ขอกลับไปแบบรวยๆนี่ครับ บางทีก็เสียวนะ ที่ถือของราคา สูงๆเนี่ย แล้วมาเดินอะไรแบบนี้ เผื่อมีคนมาดักนี้ทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยเอ้ยโอ้โห เจอตัวเป็นๆเลยครับ แต่ มัน เป็นบอทไง เอ้ย ก็แค่บอทนะครับจะตกใจอะไรนักหนาหือ บอกเลยว่าตายบอทผมก็ตายมาแล้วนะครับ โอ้โห ยังวิ่งไม่ถึงไหนเลยเหนื่อยซะแล้ว โอ้โห ลดความเร็วเคลื่อนที่ และเพิ่มความเสียหายจากการร่วงหล่นว่าเอาแล้ว ถ้าตกแค่นิดเดียวเรามีสิทธิ์ที่จะขาหักไปครึ่งท่อนนะครับ เอาว่ะ เอาว่ะครับเราอย่างนี้เรากินยาเอายาพาราไปแนวมาอีก เดี๋ยวดูก่อนว่าไปโมเตลแล้วออกไหนอ๋อ สุดยอด โคตรเสี่ยงนะครับบอกเลย ของที่ค่อนข้างที่จะมีราคาอยู่กับเรานะครับหรือว่าเราจะออกดีไว้หรือว่าเราจะ ทำคอนเทนต์ให้สำเร็จดี บอกเลยว่า ระดับนี้ จะต้องทำคอนเทนต์ให้สำเร็จนะครับตอนนี้เราไปเปิดตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้เสร็จแล้วเหลือแค่โมเตลนี่ครับ3ดอก บอกเลยว่าอิ่ม แต่ถ้า โดนซัดกลางทางเนี่ย มีสิทธิ์ร้องไห้ บอกเลยร้องครับบอกเลยผมร้องไห้แน่ เฮ้ย มีศพครับ มีศพแสดงว่า มีคน ชัวร์ ไม่มีเสียงบอทเดินไม่มีเสียงบอทพูดไม่มีเสียงบอทกระซิบ แบบนี้ บอกเลยว่าโคตรอันตราย แต่ โอ้โห แต่เราจะ ทำภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นลุล่วงนะครับ เฮ้ยเจ๊เอ๊ะนี่ เซฟมันอยู่โอ้โห นอนเฝ้าเลยครับมีเจ้าที่ว่ะครับ โอ้โห ดูทรง ถูกฟาร์มไปแล้วครับ เอ้ยบางทีเขาอาจจะไม่มีกุญแจมาเปิดเซฟก็ได้ โอ้โห อย่างน้อยก็ เท่ดีนะครับเก็บไว้ โอ้โห เราจะได้อะไรจากเกมนี้บ้างเนี่ย ไม่สิจากโมเตลเนี่ยเราจะได้อะไร เฮ้ยบอกแล้วว่าเขาไม่มีกุญแจ เปิดเข้าไปครับเจอกับตู้เซฟบอกเลย เปิดมาเจออะไร อะไรเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ กูเสี่ยงมานี่หยิบอะไรให้กูเนี่ยฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มีชุดปฐมพยาบาลที่คอยจะเยียวยาจิตใจของเรา ให้คงที่ เพื่อที่จะไม่ให้เราโมโหนะครับ ไปครับกลับเลยโอ้โหมืดจัง ไปครับกลับเลยเรา ไม่อยากเสียเวลา โอ้ทางกลับโคตรไกล เดินอีก300กิโลเมตรไปเลยอุ้ยเราออกฝั่งโน้นดีกว่าว่ะ ฝั่งโน้นนี่ออกยังไงวะ มีประตูป่ะ ควรจะมีนะ ควรจะมีประตูโอ้โหอ๋อนี่ไงนี่ไงใช่ป่ะออกไปได้ไหม มันไม่ได้ บ้านอะไรวะ ไม่มีประตูหลังบ้าน โอ้โห เดินมาตรงนี้ครับ เฮ้ย เห็นอะไร เห็นกล่องว่ะ หือ บอกแล้วตาดี คนแบบนี้ตาดีอยู่แล้ว เปิดมา เจอกับ ผมรอแม่ถูกหวยดีกว่าวะ เออ ดีกว่า จริง รอแม่ถูกหวยยังจะดีกว่า เฮ้ยเจทูฮัว บอกเลยว่าเกมนี้ เราจะกลับไปหาเมียแบบ มอบรอยยิ้ม เมียจ๋า ผัวกลับมาพร้อมกับเงินค่อนข้างที่จะหลายบาท เมียต้องตบหน้าเรานะ โอ๊ย ไม่ใช่นะครับ เมียต้องตบรางวัลใหญ่ให้เรา เอ้ย ทำไมเกมนี้เงียบแปลกๆว่า มีอะไรผิดพิสัยหรือเปล่าเอ่ย เออ จ้าเอ โอ้โห บอทเกลี้ยงเลยว่ะ บอทเกลี้ยงว่ะ โอ้ ตกใจหมด ทำไมต้องทำให้ตกใจ เอ้ย เฮ้ย บอทซะที่ไหนเรา บอทหรือคนวะ บอทหรือคนวะ เราชัวร์ เราคิดไว้ก่อนว่าเป็นคนนะครับ เจ้าเหอ เจ๊เอ๊ะ อ้าว หาย ฝั่งนี้ครับ ฝั่งไหน นี่ไง คิดว่าจะดักได้หรือ เอ้ย หลัก เฮ้ย เดี๋ยว ลิ้นพัน ลิ้นพัน ดักอะไรแบบนั้น ดักให้เนียนๆหน่อยครับ เจ๊เอ๋ อ้าว ตายเลย <laughs> บอกแล้วอย่าดักพี่แบบนี้นะไอ้น้อง บอทครับ สุดท้ายบอท ไอ้ห่าเอ้ย เราได้อะไรเนี่ย โอ้ เอ้ย อยากรู้จังเลยทำไมปืนนี้มันยิงทีละหนึ่งนัดวะ ไอ AK เนี่ย โอ้ย อุ้ย ไอ้โจ เสียงปืนเราเหรอ เสียงปืนเราเหรอ ใช่ปะ ต้องใช่แหละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงแก๊กฝั่งขวานะครับ วิ่งมา โอ้โห นี่มันเกมยิงปืนหรือเกม horror วะ ชิบปั๊บ โอ้โห ปีนไม่ได้อีกซะด้วยสิ อยากจะมียาแก้ปวดขาจุงเบย ตาหน้าต้องเอายาพารามาแล้วอะครับ แล้วมันช่วยได้ปะวะ เออ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ที่จะได้กลับบ้านไปหาลูกหาเมียแล้วครับ บอกเลยว่าเกมนี้ ค่อนข้างที่จะ ได้ อะไรวะได้เงินกลับบ้านเยอะกว่าหลายๆตาที่ผมเคยเล่นมานะครับ เปิดตั้ง3กุญแจ ถ้าเปิดตั้ง3กุญแจแล้วได้เงินกลับไปไม่ถึงหมื่นนะครับผมจะ ชำแหละเมียตัวเอง เพื่อที่จะ เอาไปย่างขายนะครับ บอกเลยว่า เนื้อหอมนุ่มละมุน แล้วก็จะขายได้ราคาแพงนะครับอันนี้ออกทะเลออกนอกโลกไปแล้ว ไหนมาดูซิว่าโอ้โหเดินอย่างไกล มาดูซิว่าเราทำโอ้โห เกมแรกว่ะครับ เกมแรกที่ผมทำ ทรัพย์สินออกไปได้ แตะแสนว่ะเฮ้ยเราก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้บอกเลยว่า ผมอิ่มนะครับคนอื่นไม่รู้ยังไง <laughs> แต่ผมอิ่มครับแค่นี้พอ EP ที่ เท่าไหร่วะ EP ที่4ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน EP หน้า OHMSEEGAMER See you goodbye ครับผม